สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยูทูบเบอร์ฉะสงสัยบัญชีบุญพิสูจน์ตะเคียนลุงพลแค่ไม้มะค่า จากกรณีลุงพลเทพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงจนเกิดกระแสดราม่าเพราะลุงพลเปิดบัญชีรับบริจาคโดยมีการนำนายอ๋อยูทูบเบอร์เข้ามามีชื่อในการเบิกเงินซึ่งจากการสอบถามนายจ่อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อในการเบิกเงินร่วมกับลุงพลและนายอ๋อนั้นนายจ่อยบอกว่าไม่รู้รายละเอียดในการใช้จ่ายเงินซึ่งลุงพลกับนายอ๋อก็รู้กันแค่สองคนและตนก็ไม่เข้าใจว่านายอ๋อเป็นคนนอกหมู่บ้านแต่กลับมีชื่อในการเบิกเงินได้อย่างไรล่าสุดวันที่ สิบแปด มกราคม หกสิบสี่ ทีมข่าวได้พบกับนายอ๋อที่มาดูเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เข้าตรวจสอบไม้ตะเคียนบ้านลุงพลจึงเข้าไปสอบถามเรื่องที่นายอ๋อไม่ใช่คนหมู่บ้านกกอกแต่มีชื่อหนึ่งในสามผู้เปิดบัญชีและถือเงินที่เบิกมานำไปใช้จ่ายหลังมีดราม่าเรื่องเงินทันทีที่เข้าไปถึงนายอ๋อก็ปฏิเสธการชี้แจงและบอกว่าไม่รู้เห็นและไม่ได้มีชื่อกับการเปิดบัญชีและถือเงินและจะชี้แจงหลังจากลุงพลกลับมาผู้สื่อข่าวก็พยายามถามต่อจนสุดท้ายนายอ๋อเผลอหลุดปากพูดออกมาว่าเป็นหนึ่งในนั้นพร้อมแสดงท่าทีไม่พอใจจากนั้นผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามรายละเอียดการเบิกจ่ายเงินและความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินแต่นายอ๋อยังปฏิเสธการชี้แจงพร้อมบอกว่าจะแถลงพร้อมกับลุงพลขณะที่ลุงพลโดนกระแสข่าวว่าเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบใหญ่ขึ้นรถกระบะไปพร้อมกับป้าแตนด้วยความรีบร้อนโดยบอกกับยูทูบเบอร์ว่าจะไปส่งหลานที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งคาดว่าน่าจะไม่อยู่ในพื้นที่อีกหลายวันนายธนาวาริยศสรรพากรพื้นที่มุกดาหารกล่าวว่ากรณีของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจะมีข้อมูลที่ทางสรรพากรมีอยู่แล้วเพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์ออกทางทีวีเขารู้ว่าเขามีรายได้เขาต้องยื่นเสียภาษีซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูการยื่นแบบเสียภาษีถ้ายื่นธรรมดาต้องยื่นภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมแต่ถ้ายื่นทางอินเทอร์เน็ตจะยื่นภายในวันที่ แปด เมษายนส่วนยูทูบเบอร์ที่ตามลุงพลเขาก็มีรายได้ที่ต้องเสียภาษีเหมือนกันส่วนที่เขาจะเสียภาษีเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของเขาส่วนเงินที่ชาวบ้านบริจาคมาก็ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนซึ่งยังไม่ทราบข้อเท็จจริงต้องดูรายละเอียดก่อนเรื่องรายได้ตนตอบไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งมีกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่จะเปิดเผยข้อมูลไม่ได้แต่หากใครที่มีรายได้ไม่เสียภาษีมีความผิดในเรื่องไม่ยื่นแบบเสียภาษีมีโทษทั้งปรับทางอาญาและทางแพ่ง ทีมข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเดินทางมาที่ศาลข้างบ้านลุงพลเพื่อเข้าตรวจสอบท่อนไม้ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีหลังนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมร้องเรียนให้เข้าตรวจสอบท่อนไม้ดังกล่าวโดยมียูทูบเบอร์ที่รู้ข่าวเข้ามาร่วมสังเกตการณ์และไลฟ์สดเป็นจำนวนมากสำหรับการตรวจสอบท่อนไม้ดังกล่าวนั้นเจ้าหน้าที่ได้ใช้มีดเฉือนเนื้อไม้ก่อนใช้แว่นขยายส่องดูเซลล์ไม้ที่เป็นท่อลำเลียงอาหารนำไปเทียบเคียงกับภาพถ่ายเนื้อไม้ชนิดต่างๆเบื้องต้นพบว่ามีลักษณะคล้ายไม้ตระกูลตะเคียนแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ตะเคียนทองอย่างแน่นอนทีมข่าวสอบถามนายสถานีสุขพันธ์ชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าท่อนไม้ตะเคียนข้างบ้านลุงพลนั้นอยู่ในที่ดินของตนซึ่งอยู่ห่างจากบ้านลุงพลห้าร้อยเมตรยืนต้นตายมานานแล้วกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ล้มลงที่ห้วยปุงจากนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกน้ำป่าพัดลงมาในคลองข้างบ้านลุงพลก่อนลุงพลจะพบท่อนไม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนำขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชาขอโชคลาภแล้วก็บอกว่าเป็นไม้ตะเคียนแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ไม้ตะเคียนเพราะมันคือไม้มะค่าทีมข่าวสอบถามเรื่องไม้ตะเคียนที่อยู่ข้างบ้านลุงพลที่เอามาให้คนกราบไหว้ขอโชคพระอาจารย์สมบัติระบุว่าความจริงแล้วไม้ดังกล่าวไม่ใช่ไม้ตะเคียนอย่างแน่นอนแต่เป็นไม้มะค่าซึ่งชาวบ้านหลายคนก็รู้ผู้สื่อข่าวจึงถามว่าแล้วเจ้าแม่ตะเคียนสามารถสิงในไม้มะค่าได้หรือไม่พระอาจารย์สมบัติยิ้มก่อนตอบว่าอาตมาก็ไม่ทราบแต่เพิ่งเคยเห็นคนกราบไม้มะค่าพระสมบัติพาทีมข่าวไปดูไม้ตะเคียนของจริงที่อยู่ในสำนักสงฆ์ภูหลวงพร้อมอธิบายถึงข้อแตกต่างของไม้ตะเคียนกับไม้มะค่าโดยไม้ตะเคียนส่วนมากจะไม่มีรอยแตกตรงบริเวณแกนกลางแต่หากมีก็จะแตกเป็นรูปดาวส่วนไม้ที่บ้านลุงพลจะมีรอยแตกลักษณะคล้ายร่องหินและเปลือกไม้ตะเคียนจะเรียบส่วนไม้บ้านลุงพลเปลือกจะนูนมีลักษณะคล้ายหนามท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ